โรงกลั่นน้ำมันแห่งทำอิดของ สปป.ลาว จะเปิดทดลองการผลิตในท้ายเดือนนี้ และกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสองฝั่งลาวไทย บ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่ หมดสุผู้สุคนพี่น้อง ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของบ่าวคิวอยู่ ก็ห่างหายจากการอัดคลิปไป 4-5 มื้อเนาะพี่น้อง ถือว่าโดนเติบสำหรับบ่าวคู ก็มีความคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องของคิวครูลาวอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง เนื่องด้วยว่าสุขภาพของบ่าวคิวก็บ่อำนวย แล้วก็อ่อนเพลียอยู่ ก็เลยบ่ได้มาอัดคลิป ถือว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีที่สุขภาพของบ่าวคิวก็ฟื้นฟูขึ้นมาแล้ว ก็เลยอยากมาอัดคลิปคลิปนี้ จั่งใดก็ฝากถึงพี่น้องลุงป้าน้าอาหมดสุผู้สุคน จงพากันรักษาสุขภาพของตนเองพี่น้อง เพิ่นว่ามีเงินเป็นล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงพี่น้อง ปัจจุบันนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนไป หลายๆพื้นที่เริ่มก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว การเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศก็จะเฮ็ดให้อุณหภูมิภายในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง และก็จะมีการเป็นหวัดเป็นไอได้ไวพี่น้อง จงรักษาสุขภาพ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ เพิ่นว่าการที่บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสุขภาพจิตใจเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และบ่าวคิวก็กราบขอขอบใจ ขอขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนๆ หรือว่า FC ที่ได้ทักทายกันเข้ามา บ่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์ บ่ว่าจะเป็นทางไลน์ ได้มาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบ่าวคูว่าเป็นแนวใด คือบ่เห็นมาออกคลิป ก็ต้องขอขอบอกขอบใจพี่น้อง บ่าวคิวก็ได้กำลังใจจากพี่น้องแฟนๆ หั้นแหละ จึงสามารถฟื้นฟูสุขภาพมาไวขนาดนี้ และบ่าวคิวก็บ่มีหยังที่จะมาตอบบุญแทนคุณ ก็มีแต่ผลิตคลิปดีๆ เพื่อมาตอบแทนบรรดาแฟนๆ เพื่อมาตอบแทนบรรดา FC ที่ให้กำลังใจ และบ่าวคิวก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องอยู่ทุกคนทุกแห่ง บ่ว่าจะปฏิบัติเวียกงานอันใด ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อที่บ่าวคิวอาวตื่นเช้าได้หน่อยหนึ่ง ได้จับโทรศัพท์ก็พอดีไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็เลยอยากมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้รับรู้และได้เข้าใจนำกัน ข่าวอยู่ในช่องเพจเฟซบุ๊กที่มีชื่อว่า ลาวยูธเรดิโอ FM 90.0 เมกะเฮิรตซ์เนาะ เป็นเพจวิทยุของคนลาวเฮานี่แหละ มันเป็นข่าวดีเนาะพี่น้อง โรงงานน้ำมันแห่งทำอิดของลาวจะเปิดทดลองการผลิตในท้ายเดือนนี้ ก็คือเดือนพฤศจิกเนาะ หรือว่าประเทศไทยก็จะเอิ้นว่าเป็นพฤศจิกายนบ่ ก็บ่แน่ใจเนาะ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวบ่าวคิวจะขออ่านเนื้อในโพสต์ให้ฟัง หนังสือพิมพ์ข่าวสารประเทศลาวรายงานว่าโรงงานกลั่นน้ำมันแห่งทำอิฐของลาว คาดว่าจะเปิดทดลองการผลิตน้ำมันเชื้อไฟในวันที่ 30 พฤศจิกที่จะมาถึงนี้ก็คือปี 2020 นี่อีก 4-5 มื้อนี่แหละพี่น้อง ปัจจุบันก็วันที่ 26 27 กันแล้วเนาะ เพื่อชมใช้อยู่ในประเทศลาว พร้อมกันนี้เพื่อช่วยหลุดพ้นการนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟจากต่างประเทศ คือว่าแต่ละปีที่ผ่านมาลาวเฮาได้มีการนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟ 100% พี่น้องจากต่างประเทศ บ่าวคิวเคยไปค้นข้อมูลอยู่ในอินเทอร์เน็ตจะเห็นอยู่ประมาณ 1.3 ล้านตันหรือว่าล้านโตนนี่แหละ ที่ว่าลาวเฮาได้นำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศต่อปีพี่น้อง ก็ไล่เป็นมูลค่าก็สูงเติบ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการสัญจรการไปมาค้าขาย ฉะนั้นน้ำมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สังคมปัจจุบันขาดบ่ได้อยู่แล้ว จำเป็นต้องได้นำเข้า ท่านปานี พวงเพชร รองผู้อำนวยการบริษัทเปโตรเคมีลาวจำกัด ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนในวันที่ 24 พฤศจิกที่ผ่านมานี้ว่า โรงกลั่นน้ำมันของบริษัทเปโตรเคมีลาวจำกัด ตั้งอยู่เขตพัฒนากวมรวมไชเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์ ได้เริ่มก่อสร้างในปี 2015 ในเนื้อที่ทั้งหมด 280,000 ตารางเมตร โดยใช้เงินลงทุนทั้งหมด 179 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ คือบ่าวคิวก็ได้ไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานดังกล่าว โรงงานดังกล่าวได้มีการสร้างตั้งขึ้นก็คือปลายปี 2014 พี่น้อง แล้วก็มาประสบกับวิกฤตหน่อยหนึ่งช่วง 2015 และมาปลายปี 2015 จึงได้สืบต่อในการก่อสร้าง แต่ปัจจุบันนี้อีกบ่เท่าใดมื้อ โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ก็จะได้เปิดทดลองการผลิต และก็มีน้ำมันให้ประชาชนลาวชมใช้อยู่ในประเทศ โดยจะสามารถผลิตได้ 1 ล้านโตนหรือว่า 1 ล้านตันต่อปี และวัตถุดิบที่นำเข้ามาก็คือนำเข้าจากสิงคโปร์พี่น้อง หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปเป็นเวลากว่า 20 ชั่วโมงพี่น้อง ก็มีหลายๆ ท่านที่ได้เข้ามาแสดงคำคิดคำเห็นพี่น้อง โดยคำคิดคำเห็นส่วนใหญ่ก็จะชมเชยเนาะ ผลสำเร็จ ชมเชยบาดก้าวใหม่แห่งวงการอุตสาหกรรมของลาวเฮา และก็ยังมีพี่น้องบางท่านที่คอมเมนต์ในเชิงที่ว่าบ่แน่ใจว่าหลังจากที่โรงกลั่นน้ำมันดังกล่าวนี้ผลิตน้ำมันออกมาแล้ว รับใช้ประชาชนแล้ว จะเฮ็ดให้ค่าน้ำมันนั้นสูงขึ้น หรือว่าหลุดลง หรือว่าจะอยู่เก่า อันนี้แม่นบรรดาคำคิดคำเห็นของบรรดาพี่น้อง แต่แนวใดก็แนวพี่น้อง โรงน้ำมันดังกล่าวยังบ่ทันเปิด จะเปิดในอีก 4-5 มื้อข้างหน้านี้ เฮาก็ลองตั้งตารอติดตามเบิ่งว่ามันจะเป็นแนวใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันบ่แม่นการขุดเจาะอยู่ที่ประเทศลาวเฮา มันเป็นการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ค่าขนส่งค่าหยังอีก ระยะทางก็บ่แม่นของง่าย แต่อยู่ในหนังสือพิมพ์ข่าวสารประเทศลาวรายงานว่า การที่มีโฮงงานกลั่นน้ำมันอยู่ที่ประเทศลาว ก็เพื่อຫຼຸดผ่อนการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ แล้วก็ทั้งຫຼຸดผ่อนราคาน้ำมันในตลาดภายในนำอีก อันนี้เพิ่นได้โพสต์ข้อมูลแบบนั้น ถึงมันจะเป็นอันใดก็อย่า เฮาก็ลองติดตามตอนต่อไปพี่น้อง และสำหรับบ่าวคิวเอง ข่าวนี้ถือได้ว่าเป็นข่าวที่ดี เป็นนิมิตหมายอันดี และเป็นที่น่าชมเชยพี่น้อง หลายๆ เวียกงานอยู่ในประเทศลาวเฮามีโฉมหน้าใหม่ และก็จะมีบาดก้าวใหม่ในมอๆ นี้ หลายๆ ผลสำเร็จจะเปิดโตเพื่อเฉลิมฉลองวันชาติที่ 2 ธันวาที่ใกล้จะมาถึงนี้พี่น้อง วันที่ 2 ธันวาคม คือวันชาติของประเทศลาว ก็จะมีการเปิดถนนหนทางที่ว่าเป็นทางสายด่วนกว่า 100 ปลายกิโลเมตร จากวังเวียงหานครหลวงเวียงจันทน์ และก็จะมีการเปิดโตเมืองใหม่ นครหลวงเวียงจันทน์ นครหลวงพระบาง ที่บ่มีสายไฟพี่น้อง เพิ่นเอาสายไฟลงดิน นี่ก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดี และก็หลายๆ เวียกงาน ก็จะมีโฉมหน้าใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ จั่งใดก็ต้องขอชมเชยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่เฮ็ดให้มีข่าวดีข่าวนี้ในมื้อนี้ เฮ็ดให้ประชาชนลาวในทั่วประเทศมีความภาคภูมิใจ มีความชื่นชม และดีอกดีใจ หวังเสมอว่าบาดก้าวใหม่ๆ แบบนี้คงจะเกิดขึ้นอยู่ในประเทศลาวเรื่อยๆ และจะเฮ็ดให้ประเทศลาวมีการพัฒนา สำหรับคลิปนี้ บ่าวคิวก็ขอนำเสนอแต่เฉพาะข่าวนี้ สำหรับวันชาติที่ 2 ธันวา มอๆ ที่จะจัดขึ้นนี้ จะมีบาดก้าว จะมีโฉมหน้าใหม่อันใดแด่ รายละเอียด บ่าวคิวจะไปหาข้อมูลและจะมาเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบใจ สบายดี